รถวิ่งอืดขับสะดุดนะครับ สิ่งที่เราสามารถตรวจสอบได้ด้วยตัวเองนะครับ อันนี้ผมมีเทคนิคมาแนะนำนะครับ อันนี้รถวิ่งอืดขับสะดุดนะครับ เอามาให้ผมดูนะครับ ก็ไปสองล้านแล้วครับ แก้ไม่จุดไม่ตรงจุดนะครับ เพราะไปเช็คคงเช็คโค้ดมันไม่ไม่ฟ้องโค้ดนะครับ ถ้าตัวนี้มันเสียนะครับ ผมจะเปิดให้ดูนะครับ นี่ครับ เห็นอะไรไหมครับ นี่ครับ สายลมมันขาดนะครับ นี่ครับ นี่คือสายลมขาด แล้วทำไมมันถึงทำให้รถวิ่งอืดขับสะดุดนะครับ ตัวนี้นะครับก็คือตัว solenoid นะครับ มันใช้ตัว solenoid control การเปิดปิดตัวกระป๋อง wastegate กระป๋อง wastegate ก็คือตัวนี้นะครับ ก็คือจะเอาลมนี่ครับ มาควบคุมการเปิดปิด เมื่อรอบสูงขึ้นนะครับ ตัวกระป๋องนี่ครับก็จะต้องเปิดขยับให้สูงขึ้นตามรอบเครื่องยนต์ ถ้าตัวลมนี่ครับ หรือในกรณีที่มันเสียหรือสายลมที่มันขาดมันหลุดแบบนี้ครับ กลายเป็นว่าเราเหยียบรอบนี่ครับรถมันจะวิ่งอืด แล้วควันนะครับ ก็จะออกดำนะครับ เพราะมันไม่สามารถคายไอเสียได้ แล้วมันก็จะส่งผลทำให้รถวิ่งอืดขับสะดุด อย่างที่สองล้านเช็คนะครับ ก็คือเช็คคงเช็คโค้ดจะไม่เจอนะครับ เพราะอันนี้ครับสายลมมันเสียนะครับ กลายเป็นว่าเช็คคงเช็คโค้ดไม่มี ผมก็มาไล่ตรวจสอบใหม่ครับ ก็มาเปิดดูนะครับ เพราะอาการสะดุดก็หลัก ๆ ก็ต้องมาไล่เช็คพวกตัวควบคุมกระป๋อง wastegate นะครับ ก็คือตัวนี้ครับ ที่เป็นกระป๋อง wastegate ในการควบคุมในการเปิดปิดคายไอเสีย ตัวที่มีปัญหาก็แค่คือสายลมนี่ครับนี่ครับอ่าบางทีนะครับ เรื่องรถวิ่งอืดขับสะดุดอาจเกิดจากเพียงแค่สายลมนี่ครับอาจจะขาดหรือหลุดอย่างคันนี้นะครับนี่ครับเห็นไหมครับ ขาดหลุด เราก็อย่าเพิ่งไปตกใจนะครับ ลองเปิดฝาครอบเครื่องดูก่อนครับ แล้วก็ไล่เช็คพวกสายลงสายลม เช็คลมดู หรืออาจจะเหยียบรอบนะครับ เหยียบรอบเครื่องยนต์ เพื่อทำการทดสอบว่ากระป๋อง wastegate นี่ครับมันทำงานหรือเปล่าคันนี้นะครับ ผมก็จะหาสายลมตัวนี้ครับมาเปลี่ยนให้แล้วก็มาทดสอบการทำงานนะครับ อันนี้ก็เจอสาเหตุแล้วครับ ก็คือสายลมตัวนี้นะครับ มันขาดไม่ทำงานทำให้รถมันวิ่งอืดรอบไปปลายวิ่งตีตื้อขับสะดุดนี่ก็เป็นเกร็ดความรู้เล็กน้อยนะครับ เอามาฝากสำหรับคนที่บางทีเจอการรถวิ่งอืดขับสะดุดอาจเกิดจากเพียงสายลมนี้ครับหลังจากเปลี่ยนสายลมเสร็จเรียบร้อยนะครับนี่ครับ ก็เป็นสายลมนะครับ ลมเอามาเปลี่ยนใหม่ให้ครับ ก็เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ วิธีทดสอบนะครับ ก็ให้เราดูตัวนี้นะครับ แล้วไปเหยียบรอบนะครับ ขามันก็ขยับขึ้นนะครับ ขยับขึ้นคือเปิดนะครับ ลงก็คือปิดนะครับ ก็เป็นวิธีการทดสอบนะครับ การทำงานของตัวขากระป๋อง wastegate หรืออาจจะปลดสายลมเส้นนี้ก็ได้ครับ นี่ครับ เส้นที่ผมจะดึงออกนี่ครับ เนี่ยครับ ดูนะครับ ตอนนี้ผมปลดลมออก มันเป็นลมดูดนะครับ ผมเสียบเข้ามันขยับขึ้น ผมเสียบดูไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่าดูนะครับ ตอนนี้ขามันลงสุดนะครับตำแหน่งนี้คือตำแหน่ง ที่ไอเสียปิดสุดคือขามันลงสุด ผมเสียบ มันก็ขยับเปิด แต่มันจะยังเปิดไม่สุดนะครับ เราต้องเหยียบรอบทดสอบ อันนี้ก็ใส่กลับคืนครับนี่ครับเป็นการทดสอบเบื้องต้นก็ให้อีกคนหนึ่งไปเหยียบรอบแล้วก็มาดูขาตรงนี้ครับมันก็จะขยับเปิดปิดเปิดไมค์มา อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ก็ เปลี่ยนสายลมไปครับ อันนี้ก็ลองไปตรวจสอบกันดูครับ